เพิ่งไปญี่ปุ่นกันมาอีกรอบหนึ่งเป็นไงครับเออ
ก็ไปญี่ปุ่นไปทำงานนะคะ จริงๆไปโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับโตเกียวเขาจ้างไปค่ะเออจ้างทั้งคู่ค่ะ
หลายคนบอกว่าเป็น เป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีแอบไปสวีทกันสองคนหรือเปล่า
คือไม่สวีทเลยค่ะ อยู่กับทีมงานตลอดเลยค่ะ แล้วก็มีพี่สาวไปด้วยค่ะของจอยค่ะอืม
คราวนี้มี
ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยค่ะวาเลนไทน์ปกติมากเลยตอนนั้นอยู่ที่เมืองโยโกฮาม่าค่ะ ก็จะไปแบบโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย แล้วก็อยู่กันหลายคนมากค่ะ คือทีมงานญี่ปุ่นด้วยสามคนแล้วก็มีพี่จอยอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติต่างคนต่างมีคิวงานเยอะแล้วเคลียร์คิวกันยังไงครับถึงลงตัวไปกันได้สองคนเลย
คือแจ้งล่วงหน้าค่ะ จริงๆทริปนี้ล่วงหน้ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ ว่าว่าเขาจะมี plan ที่จะไปโปรโมทที่โตเกียวค่ะ
เพราะอะไรเขาถึงเลือกคู่เรา
อย่างแรกเลยจริงๆเขารู้จักจอยค่ะ <laughs> เพราะว่าจะเคยไปถ่ายเปรี้ยวปากกับเขาเอาเอาจริงๆ คือเคยทำแบบถ่ายเปรี้ยวปากกับการท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเขาอยากจะได้ผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบเป็นคนไทยญี่ปุ่นค่ะเขาก็จะรู้ว่ามันมีข่าวว่าเป็นแบบเออเป็นแบบมีคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบจ้างไปด้วยกันค่ะอืม
หลายคนก็ยังลุ้นเล็กจอยเล็กจอยแบบจอยว่าไงบ้าง
ก็ก็ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่มีคนลุ้นแล้วก็แบบชอบคู่ก็อย่างที่บอกไปค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็ปกติค่ะ อืม
จอยคราวนี้มีตากล้องส่วนตัวเหมือนเดิมไหมคะ
มีค่ะก็เล็กนั่นแหละค่ะถ่ายคือจริงๆเขามีเขามีคนที่จะต้องถ่ายภาพให้แต่ว่าด้วยความที่เล็กเขาจะแบบเอากล้องไปเยอะแล้วก็มีเลนส์อะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมแบบดูมืออาชีพกว่าที่นู่นอีกเขาก็เลยเหมือนดูภาพแล้วก็คือภาพสวยเขาก็เลยเหมือนแบบให้เล็กถ่ายรวมทั้งถ่ายวิวด้วยนะเล็กก็ถ่ายวิวเพื่อจะโปรโมทของเขาค่ะเออ
ตากล้องส่วนตัวสำหรับเราสองคนมีไหมเหมือนครั้งที่แล้วภาพออกมาน่ารักเลย
ไม่มีค่ะคราวนี้เล็กเลยไม่ค่อยมีรูปค่ะเพราะว่าไม่มีไม่มีคนมาถ่ายให้ค่ะอืม
ความสัมพันธ์ตอนนี้ยังเป็น
ก็เหมือนเดิมค่ะความสัมพันธ์เหมือนเดิมค่ะ ก็พัฒนาไหมคะก็จริงๆก็ ไปเรื่อยๆอะค่ะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องพัฒนาหรือว่าอะไรมันก็เหมือนแบบจริงๆคนเราไม่ได้ไม่ได้มองในแง่แฟนจริงๆต่อให้เป็นเพื่อนแล้วก็ต้องแบบคบแล้วก็ต้องคุยแล้วก็ต้องศึกษาอยู่แล้วค่ะอืม
ขนาดนี้กลัวแบบว่าตกหลุมพรางตัวเองไหมคะ
ก็ปกตินะคะจริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะอืม
วาเลนไทน์ได้ดอกไม้ไหมครับ
ไม่ได้ให้ค่ะไม่มีอะไรพิเศษเลยจริงๆค่ะวาเลนไทน์ไม่มีค่ะ <laughs>